ที่ทำการปกครองอำเภอไพรบึง มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนางานบริการประชาชน ภายใต้ภารกิจของกรมการปกครอง ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในทุกมิติ โดยมุ่งเน้นพัฒนางานบริการให้สอดคล้องกับความต้องการ และสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง จึงดำเนินการสำรวจปัญหาและความต้องการของประชาชนที่มาติดต่อราชการ ตลอดจนเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้มารับบริการ เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการให้บริการ ครอบคลุมทุกประเภทงานบริการ โดยจัดเก็บข้อมูลทั้งแบบออฟไลน์ และแบบออนไลน์ โดยจะทำ QR Code เพื่อให้ประชาชนสามารถสแกนเข้าสู่แบบสำรวจได้อย่างสะดวก จากนั้นนำผลสำรวจมาวิเคราะห์พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความพึงพอใจ ต่อการให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอไพรบึง ในทุกงานบริการ ภาพรวมระดับความพึงพอใจ อยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 93.40 และการวิเคราะห์ความต้องการของประชาชนพบว่ามีความต้องการให้เพิ่มเวลาการให้บริการมากขึ้น และต้องการทราบช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และลดขั้นตอนระยะเวลาในการติดต่อรับบริการ ที่ทำการปกครองอำเภอไพรบึง จึงนำผลการสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลความต้องการดังกล่าว มาปรับปรุงงานบริการ โดยเปิดให้บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายเจ้าหน้าที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนให้บริการในช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา และมอบหมายกำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ให้บริการคำปรึกษา ณ จุดแลกรับตลอดทั้งวัน มีการนำเครื่องกดบัตรคิวอัตโนมัติ และเครื่องเรียกบัตรคิวอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในสำนักงาน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการหลายหน่วยงานในที่ว่าการอำเภอ ให้สามารถรับคิวแล้วไปติดต่อหน่วยงานอื่นๆ ในระหว่างรอรับบริการ เช่น ระหว่างรอรับบริการขอรับใบอนุญาตใช้เสียง ณ ที่ว่าการอำเภอชั้น 2 สามารถรับบัตรคิวอิเล็กทรอนิกส์แล้วไปติดต่อราชการยังสำนักงานสรรพากรพื้นที่อำเภอที่ชั้น 1 ได้ เมื่อถึงคิว เจ้าหน้าที่จะทำการกดเรียกคิว และแสดงสัญญาณเตือนไปยังบัตรคิวอิเล็กทรอนิกส์ให้แก่ผู้รับบริการทราบ ในด้านสถานที่มีการเพิ่มเก้าอี้สำหรับพักคอยระหว่างรอรับบริการทั้งด้านในอาคารและด้านนอกอาคาร จัดให้มีพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อน มีการจัดมุมบริการน้ำดื่มชากาแฟ ตลอดจนจัดให้มีบริการฟรี Wi-Fi และจุดบริการชาร์จโทรศัพท์มือถือ ไว้คอยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน จัดทำทางลาดราวกันตกและแถบคำเตือนทางต่างระดับ เพื่อรองรับการให้บริการกลุ่มผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ พร้อมทั้งติดตั้งกริ่งขอความช่วยเหลือ และจัดรถเข็นไว้คอยให้บริการ ด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของราชการ ได้ให้ความสำคัญกับการสื่อสารทุกช่องทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องทางออนไลน์ ซึ่งประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงได้ง่ายสะดวกรวดเร็วเช่น Facebook ที่ว่าการอำเภอไพรบึง กลุ่มไลน์กำนันผู้ใหญ่บ้าน ครบทั้ง 6 ตำบลในพื้นที่ กลุ่มไลน์งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอ ส่งผลให้การสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ และการแจ้งเตือนภัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ที่ทำการปกครองอำเภอไพรบึงตระหนักว่าการให้บริการที่สะดวกรวดเร็ว และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนจำเป็นต้องมีบุคลากรเพียงพอที่จะรองรับการให้บริการ จึงดำเนินการวิเคราะห์กำลังคนทุกรอบ 3 เดือน และจัดประชุมกลุ่มย่อย เพื่อรับฟังปัญหาจากผู้ปฏิบัติงาน โดยเปรียบเทียบข้อมูลจำนวนผู้มารับบริการของแต่ละฝ่ายพบว่า งานที่มีผู้มาติดต่อราชการมากที่สุดคือ การขอทำบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งในปี 2567 มีผู้ขอทำบัตรประจำตัวประชาชนกว่า 5,700 ราย และในห้วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม 2568 มีผู้ขอทำบัตรประจำตัวประชาชนกว่า 2,500 ราย โดยเฉลี่ยจะมีผู้ขอทำบัตรประจำตัวประชาชนจำนวน 25-30 รายต่อวัน ซึ่งเมื่อรวมกับผู้มาขอรับบริการสำนักทะเบียนอำเภอในงานอื่นๆ เช่น การแจ้งเกิด แจ้งตาย ย้ายที่อยู่ การจดทะเบียนและบันทึกทะเบียนครอบครัว ทะเบียนชื่อบุคคล ทะเบียนชื่อสกุล การคัดรับรองเอกสาร และการสอบสวนรับรองข้อมูลบุคคล ซึ่งมีผู้มาใช้บริการสำนักทะเบียนในแต่ละวันประมาณ 50 ราย โดยมีปลัดอำเภอจำนวน 2 คน และเจ้าหน้าที่ปกครองจำนวน 2 คน ซึ่งไม่เพียงพอที่จะให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว บางรายต้องขยายเวลาให้บริการถึงเวลา 17 นาฬิกาอำเภอไพรบึงจึงมีคำสั่งมอบหมายปลัดอำเภอและเจ้าหน้าที่จากฝ่ายอื่น สลับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาช่วยเหลือการปฏิบัติงานสำนักทะเบียนอำเภอ เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้ตลอดทั้งวัน โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีคำสั่งมอบหมายกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้าเวรบริการประชาชน ณ จุดแรกรับ เพื่อให้คำปรึกษาและคัดกรองเอกสารเบื้องต้น จากการปรับปรุงกระบวนงานดังกล่าว ส่งผลให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วตลอดทั้งวัน ลดระยะเวลาการรอรับบริการ และสามารถให้บริการแล้วเสร็จในแต่ละวัน โดยไม่ต้องทำการนัดหมายในวันถัดไป จากผลการสำรวจความคิดเห็นปัญหาและความต้องการของประชาชน ไม่ปรากฏข้อร้องเรียน เกี่ยวกับการให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอแต่อย่างใด ทั้งนี้อำเภอไพรบึงได้มุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายการทำงานเชิงรุกในพื้นที่ มอบหมายชุดปฏิบัติการประจำตำบล ชุดปฏิบัติการพิเศษแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เพื่อลงพื้นที่ทำงานในเชิงรุก ทั้งในด้านการสืบสวนหาข่าว การประสานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนการสร้างการรับรู้ และการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้โดยใช้เครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ เป็นส่วนสำคัญในด้านข้อมูลข่าวสาร การรายงานปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยเครือข่ายสื่อสารผ่านช่องทางไลน์ซึ่งครอบคลุมทั้ง 80 หมู่บ้าน สามารถรับทราบข้อมูลปัญหา และประสานงานลงพื้นที่เข้าแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนได้อย่างทันท่วงที ซึ่งประชาชนสามารถส่งข้อร้องเรียนร้องทุกข์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ชุดปฏิบัติการพิเศษจะลงพื้นที่ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาได้ทันที โดยไม่เว้นวันหยุดราชการอำเภอไพรบึงได้มีการประชุมแลกเปลี่ยนเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้ปฏิบัติงานเป็นประจำทุก 3 เดือน โดยนายอำเภอไพรบึงติดตามข้อมูลปัญหาและผลลัพธ์จากการแก้ไขปัญหาเป็นระยะ และการรับฟังความคิดเห็นรอบด้าน ทั้งจากฝ่ายผู้รับบริการและฝ่ายผู้ให้บริการ เพื่อนำมาวางแผนร่วมกัน และปรับปรุงกระบวนงานในทุกงานบริการของที่ทำการปกครองอำเภอได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากร เช่น การมอบรางวัลให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับการประเมินความพึงพอใจในระดับดีเยี่ยมในแต่ละรอบเดือน การสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ปฏิบัติงาน โดยการร่วมรับประทานอาหาร ร่วมอวยพรวันเกิด การเยี่ยมเยียนในช่วงเวลาเจ็บป่วย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในหน่วยงาน ภายใต้กรอบแนวคิด คนสำราญงานสำเร็จอำเภอไพรบึงเป็นอำเภอที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และภาษาถิ่นมากถึง 4 ภาษาได้แก่ เขมร ส่วย ลาว และเยอ ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการได้เรียนรู้ และมีทักษะการสื่อสารภาษาท้องถิ่นเป็นอย่างดี ส่งผลให้สามารถสื่อสารตอบคำถาม ให้แก่ประชาชนในพื้นที่เข้าใจได้โดยง่าย ช่วยเหลือผู้รับบริการด้วย Service Mind ส่งผลให้ประชาชนอำเภอข้างเคียงเช่นอำเภอขุขันธ์อำเภอขุนหาญได้เดินทางมาใช้บริการ คิดเป็น10%ของจำนวนผู้มารับบริการ ด้านการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการให้บริการ ได้แก่แอปพลิเคชันไทยดี ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่กรมการปกครองจัดทำขึ้น เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร รับบริการออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง รองรับการให้บริการ คัดรับรองรายการบุคคล รายการทะเบียนบ้าน การแจ้งย้ายที่อยู่ออนไลน์ การจองคิวรับบริการออนไลน์ โดยไม่มีค่าธรรมเนียม อีกทั้งรายการบัตรประจำตัวประชาชน ที่ปรากฏในแอปพลิเคชันไทยดี ยังสามารถใช้แสดงตนแทนบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงได้ ตลอดจนมีการเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐอื่น ๆ ไว้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในการสืบค้นข้อมูลได้แก่ ข้อมูลใบอนุญาตขับขี่ของกรมขนส่งทางบก ข้อมูลการครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดิน และห้องชุดของกรมที่ดิน ฐานข้อมูลผู้ต้องขังและฐานข้อมูลบุคคลล้มละลาย ของกระทรวงยุติธรรม ฐานข้อมูลการตรวจเลือกทหารของกระทรวงกลาโหม ข้อมูลรายการประวัติหนังสือเดินทางของกรมการกงสุล และข้อมูลสิทธิประกันสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งปัจจุบันอำเภอไพรบึง มีจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันไทยดีจำนวน 17,990 คน คิดเป็นร้อยละ 98.95 ของจำนวนผู้ถือบัตรประจำตัวประชาชนทั้งหมด 42,881 คน แอปพลิเคชัน DOPA Help ประชาชนสามารถแจ้งข้อร้องเรียนร้องทุกข์ออนไลน์ ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบการร้องเรียนในระบบ ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอไพรบึง จะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อร้องเรียน และช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในทันที และกรณีที่มีความจำเป็น ต้องประสานส่งต่อหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ จะดำเนินการประสานงานเร่งด่วนภายใน 24 ชั่วโมง นอกจากนั้นยังได้พัฒนาระบบการให้บริการออนไลน์ โดยใช้ LINE Official อำเภอไพรบึง เพื่อเป็นช่องทางการติดต่อสื่อสาร 24 ชั่วโมง สามารถเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มและทุกช่วงวัย ใช้งานง่าย สามารถส่งข้อความคำถามคำตอบได้อย่างรวดเร็ว ประชาชนจะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลพื้นฐาน การร้องเรียนต่างๆ ตลอดจนการจองคิวเข้ารับบริการด้วยวิธีการง่ายๆ ผ่านการแชทในช่องทาง LINE Official โดยไม่มีการรับชำระค่าธรรมเนียม หรือค่าบริการต่างๆ และได้มีการแจ้งเตือนผ่านข้อความอัตโนมัติ ผ่านเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจแก่ประชาชน เพื่อป้องกันการแอบอ้างหลอกลวงจากมิจฉาชีพ ผ่านช่องทางออนไลน์ มีคำสั่งมอบหมายเจ้าหน้าที่เพื่อปฏิบัติหน้าที่แอดมินอำเภอ คอยตรวจสอบข้อความที่ประชาชนติดต่อสอบถาม และทำการตอบกลับภายใน 15 นาที ซึ่งส่งผลให้ประชาชนทราบข้อมูลเบื้องต้น และจะเตรียมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยก่อนเดินทางมาติดต่อราชการอย่างที่ว่าการอำเภอ และประชาชนยังสามารถติดต่อจองคิว เข้ารับบริการผ่านช่องทาง LINE Official ได้อีกด้วย นอกเหนือจากการให้บริการณที่ตั้งสำนักงานที่ทำการปกครองอำเภอไพรบึง มีการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ไปยังสถานศึกษา เพื่อให้บริการข้อมูลความรู้แก่เด็กและเยาวชน ทั้งในเรื่องการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนครั้งแรกของกลุ่มเด็กอายุ 7 ปี การเข้าใช้งานแอปพลิเคชันไทยดี และมีการออกหน่วย Mobile Unit ให้บริการทำบัตรประชาชนนอกสถานที่ กรณีผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้สำหรับผู้รับบริการที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่มารับบริการณที่ว่าการอำเภอ เช่น ผู้พิการผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์และพระสงฆ์ได้มีการจัดช่องทางพิเศษ เป็นช่องทางด่วน แยกต่างหากจากการให้บริการตามปกติ มีบริการจองคิวออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันไทยดีและ LINE Official อำเภอไพรบึง ซึ่งมีการจัดช่องทางสำหรับผู้รับบริการที่จองคิวออนไลน์ แยกจากช่องทางรับบริการแบบ Walk-in เพื่อความสะดวกในการเข้ารับบริการ ในกรณีที่มีการยื่นคำขอออนไลน์ สามารถตรวจสอบสถานะการพิจารณาคำขอ ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันไทยดีได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นในกลุ่มผู้ที่ติดต่อจองคิวรับบริการผ่านช่องทาง LINE Official ก็สามารถติดตามสถานะได้ผ่านช่องทางดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่จะแจ้งความคืบหน้าเป็นรายคำขอ และปัจจุบันที่ทำการปกครองอำเภอไพรบึง ได้เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสำนักบริหารการทะเบียน และสำนักการสอบสวนและนิติการ ในการยื่นคำขออนุญาตทางปกครอง โดยไม่เรียกเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน โดยจะใช้การดึงข้อมูลจากระบบออนไลน์ และมีการเชื่อมโยงข้อมูลไปยังหน่วยงาน หรือภาคส่วนอื่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ ที่ทำการปกครองอำเภอไพรบึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำบริการภาครัฐลงสู่พื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนครอบคลุมทุกกลุ่มและทุกช่วงวัย จึงดำเนินการจัดตั้งกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอไพรบึง หรือพชอ คนไพรบึงไม่ทิ้งกัน ด้วยความร่วมมือระหว่างภาคราชการ สถานศึกษา ภาคประชาชนและคณะสงฆ์ให้การสนับสนุนเงินทุน และสิ่งของสำหรับช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ ดำเนินการต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปัจจุบัน ให้การช่วยเหลือผ่านกองทุนพชอ ไปแล้วกว่า 150 ราย มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในพื้นที่จำนวน 78 ทุน ดำเนินโครงการอำเภอศีลห้านุ่งผ้าไทยใส่บาตร ทำความดีวิถีพอเพียง โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน นำสิ่งของที่ได้รับจากการบริจาค ส่งมอบให้แก่ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ควบคู่กับการดำเนินโครงการเยี่ยมยามถามไถ่ ได้ใจได้บุญ ซึ่งนายอำเภอไพรบึงได้นำส่วนราชการลงพื้นที่ให้บริการข้อมูลข่าวสาร และรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์โดยตรงถึงในพื้นที่หมู่บ้าน ดำเนินการครอบคลุมทั้ง 80 หมู่บ้าน ภายใต้แนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผลการดำเนินงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่สัมฤทธิ์ผลเป็นที่ประจักษ์ จึงได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการประสานงานเพื่อพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ และองค์กรเครือข่ายภาคประชาสังคม ให้เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติคนดีศรีสะเกษ ประเภทองค์กร ประจำปี 2567 นับเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน ในฐานะที่ได้รับรางวัลสำหรับองค์กรต้นแบบ และในวันนี้ที่ทำการปกครองอำเภอไพรบึง ได้พัฒนาการให้บริการประชาชนในทุกมิติภายใต้แนวคิด สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย พร้อมแล้วที่จะให้บริการประชาชน ตามแนวทางมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก และจะมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการประชาชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป